กลับมาอีกครั้งกับเมนูสุดปังในตำนานของคามูเมนูชีสสดน้ำตาลไหม้ไข่มุกนุ่มเกิดจากวันนี้พี่สาวบอลเดินไปเจอป้ายนี้การกลับมาของเมนูในตำนานซีซั่น 2 กลับมาครั้งนี้บอลบอกเลยนะครับว่าพิเศษมากนอกจากตัวไข่มุกนุ่มน้ำตาลไหม้ที่ว่าเด็ดแล้วมาพร้อมกับตัวนมจากนิวซีแลนด์อย่างเนี้ยกินคู่กันคือต้องฟินแน่นอนนอกจากนั้นบอลก็จัดเป็นเมนูคุรามิสึ
กับ เหตุ เป็น แต่การ เพราะ เขา สอง และ
soft pearl มัทฉะ tea มาด้วยคือเอาใจสายมัทฉะสุดจะเป็นงานชาไทยแบบนี้ก็ต้องมีนะที่สุดของวันนี้ต้องตัวนี้เลยนะครับกับตัวชีสสึบูเล่ที่ได้มาเขาจะเป็นครีมชีสแล้วก็เป็นน้ำตาล
ก็ หรือว่า แต่ เอ
burn กรอบๆพิเศษสุดเขาจัดโปรคามูคุ้มๆเฉพาะวันจันทร์เมื่อซื้อแก้วแรกราคา
และ มัน
70 บาทขึ้นไปสามารถซื้อแก้วที่
สาม
2 ได้ในราคาลด 50%เอาจริงโปรดีแบบเนี้ยบอลกับพี่สาวคือพลาดไม่ได้อยู่แล้วป้าไม่รอช้าได้มาแล้วก็ไปเริ่มกินกันกินเข้าไปแล้วคิดถึงรสชาติความอร่อยนี้เลยนะครับเพราะบอลไม่ได้กินนานมากสดนิวซีแลนด์รสชาติกลมกล่อมเข้ากับตัวไข่มุกนุ่มที่มีรสชาติเข้มข้นอร่อยมากหรือจะเป็นเมนูชาไทยคือกลิ่นหอมชาขึ้นจมูกมาเลยนะคะและสายมัทฉะอย่างบอลนะครับคือถูกใจสิ่งนี้เลยไข่มุกนุ่มอันนี้นะครับกินกับเมนูไหนก็อร่อยแล้วล่ะครับที่เป็นเมนูในตำนานของคามูใครที่อยากกินก็ไปเดินกันได้เลยเขามีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
แมว คือ นม คำ และ คือตัว สม ส่วน โปรนี้
31 ตุลาคมนี้เท่านั้น